โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหดู โอ้ทำสิครับ ทำงานจริงจังมาก <laughs> สวัสดีครับทำต่อครับ ไม่ได้แซวครับ ไม่ได้จะอะไรอ๋อคือครับคือครับ อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวส่งให้ครับโอ้ เอาโอเคครับโอเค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 ครับไหวไหมครับเฮีย ยังไหวอยู่ไหมครับ เฮีย โอ้ โอ้ เฮียบอกยังไหวเฮียบอกยังไหวอยู่ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเฮีย โอ้โหเฮีย เฮียกองเบอร์นนเทินทึกเลยเฮีย โอ้โหเฮียมาอีกแล้วขอบคุณครับ อือหือโอ้โหเฮีย อืมขอบคุณครับเฮีย อืมเฮียตบโอ้โอ้โอ้ แน่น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 หน่อย อืม อือหือ เฮียกินอะไรมาเนี่ยเฮีย ทำไมถึงแข็งแรงขนาดนี้ขอบคุณครับเฮีย โอ้ยเฮียเฮียเซเฮีย เฮียเริ่มหมดแรง ไหวเฮียไหวอยู่ไหมเฮีย โอ้ เฮียเริ่มเซ โอ้ย10 ถุงแล้วแน่เฮีย เอาอีกถุงเดียวพอแล้วเฮีย เอาอีกถุงเดียวครับเฮียพอแล้ว เดี๋ยวจะให้เฮียไปพักแล้ว เอากระทิงแดงไหมเฮีย อืมอืมโอเคถุงนี้ไม่เป็นไรเฮียเอาเก็บเก็บ อืม อืมอืม อืมเฮียบอกเก็บดีฝ่าไว้เฮ้ยทางนี้ อืม เฮียกำลังยุ่งไปก่อนนะเฮีย โอเค อ๋อใส่รดน้ำอีกโอ้โห รดน้ำต่อเลยเหรอครับ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้